อ๋อเหรอเขาโสดเหรอคะเราก็ตามคาดค่ะ
คะ
อ่ะถามเรื่องแรกเลยแล้วกัน เรื่องที่เราโพสต์เมื่อวานเรื่อง
ค่ะ
อะไรยังไง
คอนเสิร์ต
ไม่ไปขึ้น
อ๋อ
คอนเสิร์ตห้าแซ่บ
คอนเสิร์ตก็ เดี๋ยวก่อน ก็ <laughs> อธิบายยังไงถึงว่าไม่ให้กระทบใครก็คือ
ตั้งสติตั้งสติ
เหมือนกับมัน อาจจะไม่ได้ตรงตาม condition ที่เราดีไว้ด้วยความคอนเสิร์ต ทางผู้จัดอาจจะติดปัญหาบางประการแล้วก็มี delay มาอะไรเงี้ย คือด้วยความถ้าสมมติทำงานกับหอมนะคะมันก็จะมีระบบ
อ่า
ว่าโอเควันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไร deadline ต้องทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยพอด้วยความคอนเสิร์ตเลื่อนแล้วก็เปลี่ยนคอนเซปต์จากคอนเสิร์ตเป็นทอล์กโชว์
อ๋อ
เราก็รู้สึกว่ามันต้องมีการเตรียมตัวเยอะแล้วมันก็จะมีเงื่อนไขว่าเดี๋ยววันนี้ต้องทำอย่างนี้ขั้นตอนที่2ต้องทำอย่างนี้พอมันเลย deadline มาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไม่ทันแล้วก็เขาตัวทางผู้จัดเองเนี่ยก็มีปัญหาส่วนตัว แต่ไม่ได้เราคงไม่ได้บอกว่าปัญหาอะไรนะคะเพราะว่ามันจะผิดมารยาทก็คือเขาเองก็มีปัญหาส่วนตัวเราก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเกิดความไม่พร้อมสำหรับคอนเสิร์ตเนี้ย ก็เลยคิดว่า ถ้าอย่างนั้นเรา
ยกเลิกไปเลย ในส่วนของเราคนเดียวหรือว่าเพื่อนๆคนอื่นด้วยอะคะต้นหอม
อีกสี่แสน
มันไม่ได้มีความเคลื่อนไหวจากทางนู้นที่ชัดเจน
เพราะเขาบอกว่าผู้จัดเงียบหายไป
เหมือนเขาบอกเขาเลื่อนเฉยๆอะไร
แสดงว่า delay นาน
มันมีความเงียบเกิดขึ้น
บอกว่าผู้จัดเงียบไปเลยไม่ได้มาดีลงานต่อเนื่องว่าจะต้องทำอะไรต่อ
มันถึง deadline ที่จะต้องคุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันไม่มีความเคลื่อนไหว เราก็รู้สึกว่าอาจจะติดขัดแล้วไม่พร้อมแล้วเราก็อยากบอกทาง FC ที่ออสเตรเลียเพราะเขาก็ direct มาถามเราคือยังไงเขาเองเขาก็ไม่รู้เพราะว่ามันเงียบมาก เราก็เลยงั้นเราแสดงตัวไปก่อนเลยว่า มันจะไม่มีเราแล้ว FC เขาจะ
ตัดสินใจ
ตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่เขา
อย่างเรื่องนี้หอมได้คุยกับเพื่อนๆคนอื่นที่จริงต้องไปกับพวกเราอีก4คนที่เหลือได้คุยไหม
จริงๆคุยกับหลายคนค่ะอันนี้คุณตั้มบอกให้เอ่ยชื่อคุณด้วยเพราะเขาอยากมีพื้นที่สื่อ <laughs> คุณมีตั้มมีซันนี้มีปอ
คุณบอย
มีคุณบอยบอยเนี่ยเขาต้องกับเราอยู่แล้วเพราะว่างานนี้เขาติดต่อเราและเรามีเอื้ออารีดึงเขาให้มากับเราด้วย
เราเป็นบุญคุณล่ะ
ยืนยันตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ก็พูด
มีบุญคุณใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าค่ะพูดอย่างอื่นเดี๋ยวมันดูไม่ดีนะคือเรามีบุญคุณกับเขาเรานึกถึงเขาก็มาด้วยกันสิอย่างเงี้ยเพราะเราร้องเพลงไม่
เราเป็นบุญคุณ
ก็คือพ่วงมา
เป็น พ่วงมาเขาก็เลยร่วมชะตากรรมเดียวกับเรา
แล้วแต่ละคนว่ายังไงก็คือก็เหมือนเรา
ค่ะ ก็บางคนก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ล็อกคิวแล้วนะเพียงแต่เรารู้สึกว่าถ้ามันไม่ได้มีการล็อกคิวเกิดขึ้นน่ะหอมอยากส่งสัญญาณบอกทาง FC ว่ามันจะไม่มีเรานะเพราะว่าหอมว่าฝั่งนู้นเขาก็คาดหวังว่าจะเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วพอเราโพสต์ไปมันมี
แล้วสรุป
feedback มาจากทางผู้
ก็มี feedback ค่ะ
ได้ยังไงบ้าง
ก็ คนที่เขาทำเรื่องขอ refund ตั๋ว ก็ได้โอนเงินเลย
หมายถึง
หมายถึงคนที่ต่างประเทศอะค่ะ ก็ เหมือนกับ บางคนคือด้วยพอคอนเสิร์ตมันจะเล่นมิถุนาใช่ไหมคะพอมันเลื่อนไปกันยาบางคนไม่สะดวกดูเขาก็ขอทำเรื่อง
อ๋อ
refund แล้วก็อาจจะรอขั้นตอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอก มาทาง direct ของว่าเขายังไม่ได้เงิน refund คือเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังจากโพสต์ไปอย่างเงี้ยแฟนคลับบอกเขาได้แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เขาโอนให้อะไรอย่างเงี้ย
นอกจากแฟนคลับเขาแล้วผู้จัดเขามี
เองอ่ะก็มี
feedback ยังไงหลังจากที่เราโพสต์
ก็เขาก็ติดต่อไปทางบอยแต่ว่าของเราเขาก็ยังไม่ได้อ่านไลน์เหมือนเดิมแต่เขาบอกไปทางบอยแล้วก็ เคลียร์ค่าเสียหายกับเรา
เราตอนนี้เราก็จะได้คืนค่าเสียหายทั้งหมดมัดจำอะไร
สิ่งที่เป็นค่าใช้จ่ายเราที่เราออกไปก่อนที่เราควรจะได้รับก็คือได้รับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันไม่ได้มีการโกงอะไรเกิดขึ้นนะคะอาจจะมีการติดขัดเรื่องของทางฝั่งเขาแล้วเราอาจจะสื่อสารกันไม่ได้มากพอเพราะว่าตัวเขาจะยุ่งมากค่ะ
เข้าใจเข้าใจ อ่า แสดงว่าพอเริ่มไปกันยาคิวเราก็ไม่ได้
คือณตอนนี้เราตัดสินใจว่าเราจะไม่ไปแล้วอะค่ะ
อ๋อ
แล้วเหตุผลเราเอ๊ะเรา
แล้ว backing track ที่เราทำมาล่ะ
ไป
ก็คือเขาจ่ายให้เราเราก็จะมอบทรัพย์สินทางปัญญาตรงนี้ให้แก่เขา
อ๋อ
อ่า
แต่จะบอกว่าไหนๆมันทำมาแล้วจ้างงานหอมบอยอะร้องเพลงก็ได้นะคะ backing track มันทำมาแล้วแล้วมันดีมาก
เออ
เอาไป
สักท่อนฉันจะตีเธอนะสักท่อน
เออ
ก็ลองให้มันเต็มเพลงไปสิ
เออ แสดงว่าตอนนี้คืออีกสี่คนยังไม่มีข้อสรุปว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้
ใช่ค่ะหอมคงตอบแทนคนอื่นไม่ได้โดยเฉพาะคุณตั้ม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 
อ่าทำไมแต่คุณตั้มนี่คืออยากไปมากหรือว่า
คุณตั้มบอกอยากไปบอกพี่ผมก็เสียดายนะผมไม่เคย
อ่า
ไปออสเตรเลียเลยนะ
อ๋อก็คือเอาเป็นเด็กอยากไปเที่ยวต่างประเทศ
อยากไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็บอกตั้มก็เอาสิก็เหลือ4แซบก็ได้จาก5 แซบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ แล้วปออนบที่สนิทกับเราเขายังไงบ้าง
ปอหอมไม่ได้คุยเลยค่ะหอมเจอมีโอกาสเจอซานิกับตั้มเฉยๆแต่ทีเนี้ยในส่วนของการดิวศิลปินอื่นๆอาจจะต้องผู้จัดอาจจะไปดิวกันเองว่ายังมีต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ล่ะในส่วนของความรู้สึกเราเป็นไงบ้างแบบเซ็งไหมแบบ
เหมือนเราก็ตั้งใจเต็มตัว
ไม่เซ็งหรอกค่ะหอมเข้าใจว่าทุกคนก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างทางได้อะไรอย่างเงี้ยณวันนั้นหอมก็แค่ขอการสื่อสารแล้วก็พอบางอย่างมันชัดเจนหอมถึงได้โพสต์เพื่อเป็นการบอกกล่าวแฟนคลับทางโน้นนะคะ
แต่พอเราโพสต์เราก็ลบอันนี้ที่เราลบนี่ก็แปลว่ามันมี feedback อะไรมาหรือเปล่า
ก็ได้แล้ว
ก็คือคุยกันลงตัว
ก็ลงตัวแล้ว
เรียกว่าคุยกันลงตัว
ก็ลงตัวค่ะคือเราได้การพูดคุยที่ลงตัวแล้วแล้วก็
อ่า
เราก็ไม่ได้มาเพื่อจะแบบทำร้ายใครหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า
ชัดเจนชัดเจนชัดเจน
ก็คือ win-win เราใช้ได้เป็น backing track เราก็ใช้ได้หมด
backing track เราก็ให้เขาไปแล้วแล้วก็เขาก็ เราก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะให้ในส่วนนี้กับเขาไปเพราะเราไม่ได้ไปร่วมงานเขานะ ก็ถือซะว่าเขาซื้อ
อ่า
backing track ไป
อ่าเสียดายไหมเพราะเราใหม่มั่นปั้นมือกับการร้องเพลงครั้งนี้มาก
เขาสุดท้ายเขาเปลี่ยนเป็นทอล์กโชว์
อ่า
คอนเซ็ปต์ก็เสียดายนะที่ความสามารถของเราถูกปิดกั้น
อาจารย์
เหมือนเราจะเกิดแต่ว่าเราถูกคุมกำเนิดมาก่อนอะไรตรงนี้
อ่า อ่า
ทีนี้ก็ฝากบอกผู้จัดที่เป็น organize ที่เมืองไทย
อ่า
ท่านอาจจะฟังเพลงดีๆมาเยอะแล้ว
อ่า
แต่หอมเชื่อว่าความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละ
อ่า
ผิดบ้างถูกบ้างโน้ตไต่ไม่ถึงบ้างอะไรเงี้ยแต่ backing track ทำดีมาก
อ่าแสดงว่า organize ไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์เพลง
จ่าย
ออกซิงเกิลมาเลยไหมซิงเกิลมาเลยไหม
ซิงเกิลคิดว่าเราเห็นพีคแล้ว เราคิดว่าให้พีคทำดีกว่าพีคทำโอเคแล้ว
เออเออ
โอเคมาก
อ่ะแล้วคุณบอยที่เขาพูดเหมือนกับเราเขาเสียใจไหมกับการที่ไม่ได้ร่วมงานกับเรา featuring เพลง
คุณบอยเขาไม่มีสิทธิ์อะไรอยู่แล้วในส่วนตรงนี้นะคะ แต่ว่าแค่ค่า backing track อ่ะเขาถูกหารสอง
อ๋อ
<laughs> เขาคือผู้ร่วมชะตากรรมก็คือคุณบอยถ้าเขาไม่มีเราอันนี้พูดก็พูดนะ เขาไม่มีทางมีงานอย่างนี้ติดต่อมาอยู่แล้วอะค่ะ
งานอินเตอร์แบบเนี้ยไม่มีทางอินเตอร์แน่ๆถ้าไม่มีเรา
ไม่มีทางใช่ค่ะก็คือเขาไม่น่าที่จะกล้าคิด
อ่า
ทวงอะไรล้ำเลิบอะไรกับเราอะค่ะหอม่คิดว่านะคะ
อา อ่าอีกเรื่องนึงค่ะคุณหอมที่เราไปเยาวราชมา
ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงบ้าง
เหตุการณ์ก็คือว่าเราอ่ะจะไปร้องเพลงเปิดหมวกเราไปถ่าย YouTube ด้วยแล้วก็ร้องเพลงเปิดหมวกทำประโยชน์หน่อยอ่ะก็รับหาเงิน แต่หอมมาอยู่จังหวะที่กำลังถือกล่องกับปกป้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะวุ่นๆเรื่องการถือกล่องแล้วก็ได้ยินเสียงเลขาโวยวาย โวยวายแบบ แบบโวยตำรวจแบบเหมือนในละครเลยค่ะโวยวายเหมือนตลาดตรงนั้นเลยแล้วก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็ ตอนหลังอะเขามาเล่าให้ฟังว่าเหมือนเขาสะพายกระเป๋าหอมแล้วก็กระเป๋าหอมมันไม่ได้รูดซิป
อ๋อ
มันก็คงเปิดยั่วมีความยั่ว ป้าเขาก็มาเดาว่าไม่ใช่แก๊งคนไทยเท่าที่เราคุยกับตำรวจนะคะเขาบอกว่าน่าจะเป็นแก๊งเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแต่งตัวลุ่มล่ามหน่อยกระเป๋าของเขาเนี่ยที่พาดอยู่ที่ตัวมันจะมีซิปหลายอัน
อ่า
ซิปหลายอันมีผ้าพันคอผืนใหญ่เพื่อใช้ปิดแล้วก็เวลาล้วงก็จะโกยเข้ากระเป๋าทีนี้จังหวะเลขาเขาจะเช็คกระเป๋าตลอดเวลาเขาก็จะล้วงเอาของแหละล้วงปุ๊บเฮ้ยเจอมือใครอีกคนนึง ใน
อ๋อ
เออ
กระเป๋า
เออ
พบมือใครสักคนหนึ่งก็จะเป็นแบบคุณป้า
อ่า
แต่คุณป้าบอก เขาเหมือนเขาพูดไทยได้นะแบบเขาไม่ได้ทำอะไรเขาถ่ายคลิปแต่ถ่ายคลิปอะจังหวะที่พูดอะมือเพิ่งหยิบโทรศัพท์ล้วงขึ้นมาแล้วก็พฤติกรรมก็ลนลานลนลานอะไรอย่าง
อ๋อ
แล้วเราจัดการ
เงี้ย
ในกระเป๋ามีเงินประมาณเท่าไหร่มูลค่าล้าน
ยังไง
อ๋อในกระเป๋า300หรือ แต่มันถูกเก็บแบบฟูๆไง
อ่า
ฟูๆขึ้นมาเพราะว่าต้นหอมมีอะไรก็จะหย่อนลงในกระเป๋าอย่างเงี้ยคือความโชคดีจริงๆมันมีหลายพันแต่ความโชคดีคือแฟนคลับอะโอนตังเข้าบัญชีเราเราก็เลยเอาเงินสดเนี้ยไปหย่อนใส่กล่อง
อ่า
ไม่งั้นอะหมาก็คืออด
เออ
เพราะว่าถ้าป้าเขาล้วงไปเขาจะเจอแบงค์พันแน่นอน
เออแล้วเราจัดการยังไงต่อเออจัดการ
หลังจากนี้ดำเนินการยังไงต่อ
คุณตำรวจก็โทรมาสอบถาม แล้วก็ เขาก็บอกว่าเป็นแก๊งอย่างนี้งี้ที่อาศัยอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย จัดการยังไงก็คงเป็นเรื่องของเขา
แสดงว่าเราก็ไม่ใช่รายแรก
แต่เราก็ไม่ได้มีอะไรหาย
เราไม่ใช่รายแรกค่ะพอเราโพสต์ไปก็จะมีคนมาเป็นว่าใช่ป้าคนนี้เคยเอาอย่างนี้อย่างนี้มีแก๊งกรีดกระเป๋าตรงนี้ระหว่างที่เราเดินมันก็จะมีป้ายเตือนตลอดว่าระวังล้วงกระเป๋ากรีดกระเป๋า
อ่า
แต่ของเราก็ไม่ได้หายอะไรไปไม่มีอะไรหาย
ไม่ได้อะไรไปหรอกป้าไม่เหลืออะไรแล้ว
แต่คือตอนนี้ก็ยังจับไม่ได้อย่าง
เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะดำเนินการยังไงคือส่วนใหญ่จับคนเหล่านี้จับแล้วก็ปรับ
อืม
แล้วมันก็ถูกปล่อยออกมาอะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้เวลาถ้าเราไปทำเราต้องรัดกุมแค่ไหนถ้าจะไปรับบริจาคอีกทีหนึ่ง
หรือไปในที่สาธารณะอย่างเงี้ย
ก็ต้องมองเลยใครใส่ชุดลุ่มล่าม ลุ่มล่ามใส่หมวกถือผ้าพันคอมาให้สังเกตไว้ก่อน
แต่งตัวเหมือนเรา
แล้วเราแต่งตัวเหมือนเรา ตี
ลุ่มล่ามไงลุ่มล่าม
ฉันจะฟ้องพรบไมโครโฟน
จ้างกาดไหมจ้างกาด
เออ
จ้างไม่ต้องถึงขนาดนั้นไม่มีตังค์จ้างกาดให้เขาเอาไปเถอะ100 200เพราะเราเจอเราก็จะหยิกนะหยิกนะอย่างนะหยิกนะอะไรเงี้ยส่งสัญญาณไปก่อน
อ่า อ่ะคุณหอมอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคุณรัศมีแข
ค่ะ ทำไมอ่ะ
อ้าวเขาโพสต์ไงว่าเขาแบบจะหย่ากับสามีเขาเราเป็นเขาเป็นพระพี่เลี้ยงของลูก
อยู่ดีๆก็จะหย่าอยู่ดีก็จะหย่า
เขาโพสแล้วเขาก็ลบไง
เรา
เขาตั้งสติได้ใช่ไหม
เออ
เขาแบบอาจจะเป็นเรื่องอารมณ์อะไรเงี้ยไม่ได้คุยกันเลยแต่ว่าฟังปัญหา
ตกใจไหมตอนเขาโพสต์น่ะพอเห็นแล้วว่า
ไม่ฟังปัญหามาสักระยะนึงแล้วคือพวกรักระยะทางไกลมันก็จะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นฝั่งนู้นก็อยากให้ไปฝั่งนี้พอมันทำงานยุ่งๆอากาศร้อนนะเนาะน้ำลายก็ยืดโอ้โห อาจจะไม่เข้าใจกัน
แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าจะต้องน่าเป็นห่วงขนาดนั้นใช่ไหม
เราไม่ได้เตือนห้าม
ยังไม่มี
ยังไม่มีหรือว่ายัง
โอ๊ย ฉันจะพูดเดี๋ยวงานเข้ามันอีกเนาะ
จริงอะจริงอะ
ฉันไม่รู้ฉันไม่ได้
อ๋อ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
คุยฉันก็อ่าน ไม่ได้
เราสนับสนุนเขา
เราเมื่อกี้เราเลิกลากแล้ว
เราสนับสนุนเขาหรือว่าเราห้ามเขา
อุ้ย
ให้เขาหย่าเหรอ
อุ้ยแรง
ก็ให้เขามีทางของเขา
เออ
อ่ะ
ก็ดีถ้ามันไกลกันขนาดนั้นอยู่แล้วไม่มีความสุขจะหย่าก็ได้
เรารับรู้ปัญหาเขามาตลอดเราให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
ให้กำลังใจผัวเขา
ทำไมอ่ะ
ไม่หรอกรักมันทางไกล
อ่า
ให้กำลังใจทั้งคู่แหละ
อ่ะกลัวไหมว่าเขาจะทำเหมือนที่เขาโพสต์แล้วเขาลบ
ทำก็ชีวิตเขาอยากก็แค่หย่า
เออ
อยากก็แค่หาใหม่
เออ
อุ้ย เราก็พร้อมปลอบประโลม
จ้า
เออ
ไม่ต้องปลอบหรอกคนอย่างมันอ่ะ
อ่ะอ่ะสุดท้ายแล้วเราไปอยู่วังเดียวกับอ้ำพัชราภาแล้ว
ค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างออกจากกำแพงเมืองจีนไม่ได้
ไม่ได้เลยก็คือ เห็นข่าวอ้ำนี่แหละ
อืม
อะไรวะหนังจีนชุดแล้วด้วยความเราก็ลุงหนวดวิดีโอมาก่อนแล้วก็
เออเออ
ลองเปิดดูแป๊บหนึ่งเปิดตอน
เออ
3 ทุ่มปิดอีกทีตี 5
เออทำไมเราหลงอะไรในวัง
ผู้ชายเลย คนเขาชื่อหลัวซีใช่ไหมแต่แฟนคลับให้เรียกว่าหลัวเรา
เออ เออ
ก็บอกตรงนี้เลยถ้าเกิดใครอ่ะพาหลัวซีเข้ามาขอไปเป็นพิธีกรจะไม่ทำลุ่มล่ามบนเวทีมีงบเท่าไหร่มาคุยเลยขอถ่ายรูปคู่แค่นั้นเอง
แต่แล้วถ้าตีอ่ะ
หยุดพูดคำว่าฟรีตีปากก่อน รถมันต้องใช้น้ำมันสตาร์ทเครื่อง
แสดงว่าเข้าใจหัวอกอ้ำพัชราภาแล้ว
เข้าใจอ้ำบอกว่าเธอถ้าจบเรื่องนี้บอกนะเดี๋ยวมีเรื่องอื่นต่อ
เอ้าเหรอเออมีคุยกันด้วย
ใช่ค่ะรักเขา
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ว่าจะฝากละคร
ละครแคนคือดีมากอย่าเพิ่งปิดกล้อง
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
Welcome to Star Society.